สำบายดีพี่น้อง ทุกท่านทุกหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิลงไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง เริ่มตกแล้วเนาะ ตกแต่เมื่อคืนก็ตกบ่แฮงปานใด เริ่มลมมาแล้วพี่น้อง สังเกตหนทางพี่น้อง ไปซะ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวจ้าพี่น้อง <coughs> น่าเป็นหวัดเด้อ เกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า เป็นกำลังใจให้สาว จ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ้า ขี้ไห้นี่โอ้ย เพราะใส่หลานพี่น้อง หลานไห้อยากกินหมากข้าวหลาม สิคือครึ้มฝนพี่น้อง ครึ้มฝนสิตกเนาะ เฮาก็สิไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง ให้มันแหละมันทั่วเนาะ เขตเบิ่งหนทางเปื้อนขนาด ตัวนี้หากะเขียวพี่น้อง หากะเหลือง นั่นมันมีถุงหนึ่งได้ นาเขาเจ้าดอก มันมีถุงหนึ่ง เขาเจ้าซื้อเนาะ หนทางเปื้อนเปื้อน ไปไส ฮะ
เดี๋ยวคนที่ตกไปเกี่ยว
ว่า ข้าวหากะเหลืองพี่น้อง สะออนข้าวนะฮะ นะ สังเกตนะฮะ เหลืองเหืออยู่ ตะเวนพี่น้อง ตะเว็น ข้าวเพิ่นก็เปียกคือกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวเปียกบ่ พากันเริ่มตากข้าวพี่น้อง ข้าวก็เปียกเบิด ฮอดบ้านหลังสีเขียวแล้วพี่น้อง มันเป็นหวัดกึกกักกึกกักพี่น้อง บ่สำบาย อากาศดีนะ มันลมเด้ ป้า เหี่ยวหน่อไม้เนาะ เห็ดมะขามเลย กินมะขามมาแซ่บแซ่บพี่น้อง ข้าวบ่อิ่ม ปันให้ลูกหลานกินนะ ฮอดบ้านหลังสีเขียวแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับเป็น สังเกตตากข้าวพี่น้อง คนไม่หยาต้นเกียงฮะ เออพี่น้อง ต้นก็ตากข้าวพี่น้อง โพดเกิน อ้าว คุณตัวเคยเหรอ หน้าพูด ตะเว็นขึ้นนะพี่น้อง ช่วงสิบ่ตกแล้วแหละฝนนี่ เคยละพูด หาต้มหักกระเรื่องพี่น้อง ลมเป็นน้ำให้หน้านะ อยู่โตบคือเก่าพี่น้อง พอเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย พอเกี่ยวแล้วจ้า ป๊าดโธ่ ยังมาลงอะนะ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่ง เกี่ยวให้ได้ บ่ได้ยินพี่น้อง บ่ งามเด้อข้าวพี่น้องเอ้ย ผู้ท่านก็แม่นแค่ผู้สุดเที่ยงพุ่นเนาะ แต่มันมีหญ้าเนาะ โอ้ย หญ้าหลายครับ ต้นสีคล้ายๆ นี่พี่น้อง ก็สิกอยมา เนาะ หัวใจดำบ่ โห ตะเว็นขึ้นเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง <coughs> ขอโทษหลายๆ พี่น้อง ไอบ่สำบายปานใด หัวลมอวยพี่น้องเอ้ย ต้นนั้นก็แม่นนะ หญ้าหลายตา แค่มันมีหญ้านะ มีแต่ทางกลางพี่น้อง ติ๊กต๊อก มึงฮ้องทำไม พูดแหละมาแล้วพี่น้องคน มีเสือ ติ๊กต๊อก มึงฮ้องเฮ็ดหยัง มึงอยากกินข้าวบ่ สังเกตกับข้าวพี่น้องงามบ่ ผู้เข้างานเนาะ ผู้เคยหลายผู้ เฮ็ดเป็นกำพี่น้อง ยามฝนฮำเนาะ ให้เป็นฝอยามตกหนาว ฝนตกก็มาแห้งเมื่อคืน เพราะว่า ไปเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปเลยพี่น้อง บ๊ายบาย